ค่ะวันนี้เราก็เจอเภสัชกรหญิงอีกท่านหนึ่งนะคะพี่ปุ๋ยประทับใจผลิตภัณฑ์อะไรของเอเจลคะ
โอเคสำหรับตัวพี่เองนะคะที่ประทับใจมากๆก็เป็น UMI เพราะว่าพี่เนี่ยค่ะมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคแผลร้อนในในปากนะคะซึ่งเป็นโรคที่เป็นกันทั้งบ้านเลยไม่ใช่เป็นโรคยิ่งมันเป็นอาการอันหนึ่งนะคะเป็นแล้วไม่มีอะไรมากแล้วค่ะเป็นแค่ครั้งละประมาณ 7-10 วันเดือนหนึ่งก็เป็นแค่3 ครั้งเท่านั้นเองนะคะมันเหมือนตกนรกเลยแหละค่ะแต่มันไม่ทำให้เราตายนะคะแต่พอใช้ UMI ไปแล้วเนี่ยค่ะพี่ใช้ประมาณ 15 วันนะตอนแรกนี่ไม่เชื่อว่าสินค้ามันจะดีขนาดนี้แต่ใช้ด้วยตัวเอง 15 วันเพราะว่าอาการแผลร้อนในในปากซึ่งเป็นเรื้อรังอย่างเงี้ยดีขึ้นแล้วหายไปค่อนข้างชัดเจนเลยเนี่ยประมาณ 2 ปีกว่าแล้วแทบจะไม่มีอาการเกิดขึ้นเลย แล้วตอนนี้ก็ให้คุณแม่ทานให้พี่ๆน้องๆในบ้านทานแล้วประสบความสำเร็จตรงเนี้ยดีมากเลยเพราะว่าทุกคนมีแผลร้อนในปากเกิดขึ้นน้อยมากค่ะนะและอีกตัวหนึ่งที่ประทับใจมากๆก็คือตัว MIN นะเพราะคุณยาคุณป้าของพี่อายุ 80 กว่าปีเป็น 82 ปี คุณป้าเนี่ยมีผมขาวมา 20 ปีแล้วบนศีรษะท่านไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยแข็งแรงดีนะแต่ว่าท่านจะมีอาการปวดเมื่อยกระดูกนะคะท่านก็บอกว่าปวดเมื่อยก็เลยให้ใช้MIN นะคะ2 เดือน3 เดือนทานไป2 กล่องนะคะปรากฏว่าผ่านไปสัก 3 เดือนเนี่ยไปดูเนี่ยคุณแม่โทรมาบอกว่าให้ไปดูป้าไวเลย เพราะว่าผมที่ดำที่ขาวนะมา 20 ปีเนี่ยกลับมางอกมีสีดำแซมขึ้นมา ตอนนี้ผมท่านเป็นสีเทาๆ จริงๆพี่จะมีภาพให้ดูด้วยจะไว้ present ตลอด แต่ว่าเจอกับตัวเองเลยบอกว่าโอ้ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะเรื่องของการดูดซึมแน่นอนนะมัน confirm ว่าเจลเนี่ยดูดซึมได้ดีมากจริงๆ ถ้าคุณทานแล้วคุณจะเห็นผลค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทานนะคะ เบื้องต้นนะคะ แนะนำว่าลองประเมินดูถ้าเราแข็งแรงดีเราไม่ได้มีโรคอะไรก็เป็นเอเจลคอนะคะท่านเลือกมีเอ็กโซมีนูมินะคะทานนะคะเป็นประจำทุกวันแล้วก็ถ้ามีอาการหรืออะไรนี่อยากให้เห็นผลเนี่ยอย่างน้อย 2 เดือนค่ะทานต่อเนื่องอย่างน้อย 2 เดือน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทานต่อเนื่องเพื่อดูแลสุขภาพให้ดูเยาว์วัยแล้วก็ดูดีนะคะมีสุขภาพดีตลอดอย่างนั้นนะคะมันเหมือนอาหารค่ะ ข้าวเราต้องทานทุกวัน เพราะฉะนั้นอาหารเสริมเราจะทานเพื่อดูแลสุขภาพ เราก็ต้องทานเป็นประจำทุกวันด้วยค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณเภสัชกรหญิงของเราอีกท่านหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ